สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแกะนะครับผมตัวที่ตั้งนะครับ ราคาไม่เกิน 300 นะครับ เป็นที่ตั้งในตัว Tablet iPad หรือว่าโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ก็สามารถกับใช้กับที่ตั้งตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำการแกะไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของมาจากจีนนะครับ แต่ก็ใช้เวลาไม่นานครับผมในการสั่งซื้อ ก็หาซื้อในแพลตฟอร์มพวก Shopee Lazada ได้เลยนะครับ บางอันอาจจะราคาถูกกว่านี้ แต่ผมใช้ก็คือผมเน้นแบบทนๆนิดหน่อยครับผมเห็นแต่รีวิวก็ทนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะเลยนะครับ นี่นะครับผม เป็นของมาจากจีนนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่เลยครับ ขอแกะเลยนะครับ อันนี้คือสภาพกล่องนะครับ นี่ครับ ใหญ่นะครับผมในการตั้งนะครับ นี่ นะครับ ด้านล่างนะครับจะมีกันลื่นนะครับ เอาไว้กันลื่นเวลาเราวางไว้บนโต๊ะเนี่ยครับผม มันก็จะช่วยในการให้เรานะครับกันลื่นได้ วัสดุนะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงครับ ฝืดๆดีครับตรงนี้ นี่เลยครับ ฝืดดีนะครับ นี่ครับโค้งได้ดีนะครับผม อันนี้สมมติเราตั้งนะครับ ผมจะให้ดูครับ อันนี้เราตั้งนะครับปึ๊บ นี่ครับ สมมติผมตั้งโทรศัพท์นะครับ นี่ครับก็ตั้งได้ครับผม นี่โทรศัพท์ตั้งไม่มีปัญหาครับ แข็งแรงครับ เลื่อนออกยากครับผม แล้วก็มาดูในส่วนของ Tablet นะครับ เป็น Android นะครับผมขนาดจอ 11 นิ้ว ก็ตั้งได้ปกตินะครับ นี่ครับปุ๊บ แข็งแรงครับผม แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ นี่เลยครับในการตั้งผมว่าโอเคนะครับ กับราคาไม่ถึง 300 นี่ครับ แข็งแรงนะครับผม ถือว่าโอเคครับผมในการตั้ง มาดูนะครับถ้าตั้งใน iPad นะครับ ขนาดจอ 11 นิ้วนะครับ อันนี้ผมใส่เคสนะครับผมใส่แบบนี้ ถือว่าโอเคมากเลยครับผมในการตั้ง iPad แข็งแรงครับ สรุปแล้วถือว่าที่ตั้งตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับในการใช้งานนะ นี่ iPad ก็สามารถตั้งได้ นี่ครับ ตั้งได้ครับ ปรับได้ดีครับผมในการใช้งาน ผมก็มาแบบพรีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวขาตั้งนะครับ นี่แข็งแรงครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่เห็นไหมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ